สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้นะคะเป็นหัวข้อที่ 1.3 ค่ะกำหนดอัตราภาษีที่ใช้ในปีนี้นะคะ ในที่นี้เราจะใช้เรทของปี 2558 นะคะ เราจะแสดงค่าอัตราภาษีตามสไลด์นี้นะคะ ขั้นที่ 1 1 ถึง 100,000 บาท เสียภาษีอัตรา 5% ขั้นที่ 2 101,000 บาท ถึง 300,000 บาท เสียอัตราภาษี 5% ขั้นที่ 3 301,000 บาท ถึง 500,000 บาท เสียอัตราภาษี 10% ขั้นที่ 4 501,000 บาท ถึง 750,000 บาท เสียอัตราภาษี 15% ขั้นที่ 5 751,000 บาท ถึง 1 ล้านบาท เสียอัตราภาษี 20% ขั้นที่ 6 1,000,001 บาท ถึง 2 ล้านบาท เสียอัตราภาษี 25% ขั้นที่ 7 2,000,001 บาท ถึง 4 ล้านบาท เสียอัตราภาษี 30% ขั้นที่ 7 4 ล้าน 1 บาทขึ้นไป เสียอัตราภาษี 35% นะคะ ไปที่โปรแกรมนะคะ เข้าที่แก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่นะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ เราจะเปลี่ยนตรงสูงสุดนะคะ เป็น 100,000 บาทค่ะ อัตราภาษี 5% นะคะ ขั้นที่ 2 นะคะ เราจะเปลี่ยนจาก 151,001 บาท เป็น 101,000 บาทนะคะ อัตราภาษี 5% เหมือนกันค่ะ ขั้นที่ 3 นะคะ ถูกแล้วนะคะ 301,000 บาท ถึง 500,000 บาท อัตราภาษี 10% ขั้นที่ 4 นะคะ 501,000 บาท ถึง 750,000 บาท อัตราภาษี 15% อันนี้ก็ถูกค่ะ ขั้นที่ 5 นะคะ 751,001 บาท ถึง 1 ล้านบาท อัตราภาษี 20% อันนี้ก็ถูกแล้วนะคะ 6 ขั้นที่ 6 นะคะ 1 ล้าน 1 บาท ถึง 2 ล้านบาท อัตราภาษี 25% อันนี้ก็ถูกค่ะ ขั้นที่ 7 นะคะ 2 ล้าน 1 บาท ถึง 4 ล้านบาท อัตราภาษี 30% อันนี้ก็ถูกแล้วนะคะ ขั้นที่ 8 นะคะ 4 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ อัตราภาษี 35% นะคะ ขั้นที่เราแก้ไขนะคะ จะมีแค่ขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นการบันทึกอัตราภาษีที่ใช้ในปีนี้นะคะ